กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่ๆพบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆน้องปล่อยให้ในราคา300 บาทนะคะพี่ๆนะ300 บาท4องค์ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะเบอร์โทรนี้ค่ะ แอดไลน์ได้ค่ะโทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆเนาะชอบสนใจยังไงค่ะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะน้องจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้ทุกรูปทุกรายการเลยค่ะพี่ๆเนาะจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้ทุกรูปทุกรายการเลยนะคะพี่ๆ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะจัดส่งฟรีให้ทุกรูปทุกรายการทุกกรณีค่ะพี่ๆนะ เริ่มกันที่รายการแรกเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการแรกค่ะพี่ๆถัดไปรายการถัดไปค่ะรายการที่2ค่ะพี่ๆนะรายการที่2ค่ะ หลวงปู่มั่นค่ะพี่ๆนะหลวงปู่มั่นค่ะ ด้านข้างขออภัยค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ มูลนิธิหลวงปู่มั่นค่ะพี่ๆอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่ๆนาครบรอบ50พรรษา เขียนครบรอบ50ค่ะขออภัยค่ะพี่ๆ ถัดไปรายการที่3ค่ะพี่ๆ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินรายการที่3ค่ะพี่ๆ ถัดไปค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่4ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ300 บาทค่ะพี่ๆนะส่งฟรีทุกรูปทุกรายการค่ะพี่ๆเนาะ ส่งฟรีทุกรูปทุกรายการนะคะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามานะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะ ไปกันต่อรายการที่5ค่ะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่5ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ไปกันต่อรายการที่6ค่ะพี่ๆไปกันต่อรายการที่6นะคะพระสมเด็จค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะ4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆ300 บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่7ค่ะพี่ๆนะรายการที่7ค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่8ค่ะพี่ๆรายการที่8ค่ะด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการที่9ค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่9ค่ะ
ด้านข้าง
ค่ะ
ด้านหน้า
ค่ะ รายการที่9นะคะพี่ๆถัดไปรายการที่10ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่10ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่11ค่ะพี่ๆนะถัดไปรายการที่11ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ
ด้านหลังค่ะ
ค่ะ รายการที่11นะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่12เลยค่ะพี่ๆเนาะไปกันต่อรายการที่12เลยค่ะด้านหน้าค่ะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่13ค่ะพี่ๆนะเป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นพระนางพญาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่14ค่ะพี่ๆถัดไปรายการที่14ค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่14นะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่15ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเงินรายการที่15ค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ฐานค่ะ ไปกันต่อรายการที่16ค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่16ค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อเงินรายการที่16นะคะพี่ๆฐานค่ะ ไปกันต่อรายการที่17ค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่17นะคะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ พระค่ะพี่ๆนะ พระเนื้อโลหะค่ะพี่ๆกิ่งรูปหล่อค่ะ พระเนื้อโลหะ เหรียญกิ่งรูปหล่อค่ะพี่ๆพระบูชานะคะพี่ๆนะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะ วัดกำแพงค่ะเคาะเดียวค่ะพี่ๆพระเนื้อโลหะเหรียญ กิ่งรูปหล่อค่ะพี่ๆเหรียญจอบหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆนะ วัดกำแพงเคาะเดียวค่ะ ไปกันต่อรายการที่18ค่ะ หลวงปู่ดุลค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นหลวงปู่ดุลค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงาน กตัญญูทิตาค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่19ค่ะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่19ค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆเนาะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามานะคะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆถัดไปค่ะรายการที่20ค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการที่20เป็นพระพรหมปัญโยค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ
หลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆนาพระพรหมปัญโยรายการที่20นะคะ ถัดไปรายการที่21ค่ะพี่ๆหลวงพ่อสอนค่ะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อสอนค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะถ้า
หลวงพ่อสอน
วัดดอนยาวน้อยค่ะพี่ๆนะอำเภอโนนแดงค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หลวงพ่อสอนรายการที่
21ค่ะ ถัดไปรายการที่22ค่ะพี่ๆหลวง พ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆ3คณาจารย์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณค่ะ3คณาจารย์ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ
ด้านหลังค่ะรุ่นโชค
ดีค่ะพี่ๆรุ่นโชคดีค่ะ
ถัดไปรายการที่23ค่ะพี่ๆ
หลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆเนาะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ
ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่
แตงทองนะคะรายการที่23ค่ะไปกันต่อรายการที่24ค่ะพี่ๆหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณค่ะด้านบนเขียนเจริญพรค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เมตตามหานิยมค่ะพี่ๆนะเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ค่ะ2536ค่ะพี่ๆนะนครราชสีมาค่ะพี่ๆเนาะนครราชสีมาค่ะ
ด้านหน้าค่ะ
หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆด้านบนเขียนเจริญพรค่ะ
ไปกันต่อราย
การที่25ค่ะพี่ๆ พรหมวิหาร4ค่ะพี่ๆนะพรหมวิหาร4หลวงพ่อทวดค่ะ
ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ
พระครูธรรมพาธรค่ะพี่ๆนะวัดพลานุภาพค่ะพี่ๆ หลวงพ่อทวดนะ
ค่ะพี่ๆนะรายการที่25ค่ะ ไปกันต่อรายการที่26ค่ะพี่
พระพุทธชิน
ราชค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะด้านข้างค่ะ
ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่26นะคะ ถัด
ไปรายการที่27ค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุดค่ะพี่ๆนะพระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะพี่ๆหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ๆนะพระครูสมุทรธรรมสุนทรค่ะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ อายุครบ80ปีค่ะพี่ๆนะจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ๆนะอายุครบ80ปีจังหวัดสมุทรสาครค่ะ2525ค่ะพี่ๆ
ด้านหน้าค่ะ
หลวงพ่อสุดค่ะ ไปกันต่อรายการที่28ค่ะพี่ๆนะพระพุทธโสธรค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เป็นพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆนะพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ รุ่นที่1ค่ะพี่ๆนะเขียนรุ่น1ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะด้านข้างค่ะ
ด้านหน้าค่ะ พระพุทธโสธรเมือง
ฉะเชิงเทราค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆเนาะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆค่ะ
ถัดไปรายการที่
29ค่ะพี่ๆรายการสุดท้ายรายการที่29ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อทบค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ
ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ
หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆเนาะหลวงพ่อทบนะคะ พระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะหลวงพ่อทบฉลองครบรอบ81พรรษาค่ะพี่ๆนะฉลองครบรอบ81พรรษาค่ะ วัดโบสถ์โพธิ์ทองค่ะพี่ๆตำบลนายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะเพชรบูรณ์ค่ะเมื่ออายุ95ปีค่ะ2518ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทบนะคะรายการที่29ค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะดวงใจพระเครื่องนะคะมีพระนะคะมาแบ่งปันพี่ๆ29รูป29องค์นะคะพี่ๆเนาะส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการค่ะพี่ๆนะส่งให้ฟรีทุกรูปทุกรายการค่ะ300บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ300บาท4องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้น้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะดวงใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะกับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะกับสวัสดีค่ะ